14 สิงหาคม ชี้ชะตาเก้าอี้นายก เศรษฐามั่นใจอยู่ต่อมีตุนแล้ว3 หลังจากวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 6-3 รับคำร้องคดีที่กลุ่ม 40 อดีตสมาชิกวุฒิสภาหรือสว ยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีนำความกราบบังคมทูลเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแต่ก็มีมติ 5-4 ไม่สั่งให้เศรษฐาหยุดพักการปฏิบัติหน้าที่เรียกว่ารอดแบบฉิวเฉียด ในที่สุดก็มาถึงวันชี้ชะตาเก้าอี้นายกคนที่ 30 ของประเทศไทยที่จะได้รู้กันว่าเศรษฐายังได้เป็นนายกคนที่ 30 ต่อไป หรือประเทศไทยจะต้องมีการโหวตนายกรัฐมนตรีคนใหม่เพื่อเป็นนายกคนที่ 31 ที่จะรู้ผลกันวันพุธนี้ 14 สิงหาคม หลังศาลรัฐธรรมนูญใช้เวลาในการพิจารณาคำร้องคดีนี้ 84 วัน นับแต่วันรับคำร้องจนถึงวันตัดสิน ผลการวินิจฉัยของ 9 ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาได้ 2 ทางเท่านั้นคือศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องที่หมายถึงเศรษฐารอดไม่หลุดจากเก้าอี้นายกที่ทำให้เศรษฐาเดินหน้าทำงานต่อไป จากนั้นคาดว่าอีกไม่นานอาจจะมีการปรับครม.แบบเล็กๆเกิดขึ้น เพราะตอนนี้มีเก้าอี้รัฐมนตรีว่างอยู่ 2 ตำแหน่ง คือโควต้าเพื่อไทยหลังพิชิตชื่นบานลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกับโควต้าพรรครวมไทยสร้างชาติหลังกฤษดาจีนะวิจารณะลาออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่ล่าสุดรวมไทยสร้างชาติเคาะแล้วให้เอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคเป็นรัฐมนตรีในโควต้าพรรคแต่จะใช่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังตำแหน่งเดิมของกฤษดาหรือไม่ต้องรอผลการเจรจาความทางการเมืองต่อไปโดยหากจับกระแสการเมืองช่วงหลังจะพบว่ามีการมองกันว่าเศรษฐาน่าจะรอดหลังเห็นสัญญาณการเมืองหลายอย่างโดยเฉพาะภาพที่เศรษฐาได้พบเจอผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหลายคนผนวกกับมีการออกโปรแกรมเดินสายจังหวัดของเศรษฐาตั้งแต่วันที่ 15-31 สิงหาคมไล่ตั้งแต่ 15-16 ไปประชุมแม่โขงล้านช้างที่เชียงใหม่ 17-20 สิงหาคมวางคิวไปจังหวัดนครนายกสระบุรีชัยนาทสิงห์บุรีและประชุมครม.สัญจรที่อยุธยาและ 21-23 สิงหาคมไปจังหวัดตราดเชียงใหม่เชียงรายตบท้ายวันที่ 31 สิงหาคมไปนครปฐมบึงกาฬซึ่งวันที่ 15 สิงหาคมก็คือวันรุ่งขึ้นหลังศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยคดีของตนเอง จนลือกันในแวดวงการเมืองว่าหรือไม่แน่เศรษฐาและแกนนำเพื่อไทยจะรู้ข่าวอินไซต์บางอย่างจนมั่นใจว่ารอดแน่จึงได้วางโปรแกรมเดินสายออกต่างจังหวัดวันรุ่งขึ้นหลังศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคดีทันทีส่วนคำตัดสินอีกทางของศาลรัฐธรรมนูญก็คือเศรษฐาไม่รอดต้องหลุดจากตำแหน่งเพราะความเป็นรัฐมนตรีของเศรษฐาสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 เพราะศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่า การที่เศรษฐานำชื่อพิชิตขึ้นทูลเกล้าตั้งเป็นรัฐมนตรีโดยที่ตัวพิชิตเคยถูกคำสั่งศาลฎีกาคุมขังเป็นเวลา 6 เดือนในคดีถุงขนม 2 ล้านบาท ตัวพิชิตจึงยังมีปัญหาคลุมเครือเรื่องขาดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามการเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 จึงถือเป็นการกระทำที่มิชอบ นายกต้องรับผิดชอบ จึงวินิจฉัยให้พ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งหากศาลรัฐธรรมนูญมีมติเช่นนี้ ไม่ใช่แค่เศรษฐาต้องพ้นจากตำแหน่งนายกคนเดียว แต่คณะรัฐมนตรีต้องสิ้นสภาพพ้นจากตำแหน่งไปพร้อมกับเศรษฐาด้วยเช่นกัน และทำให้พรรครัฐบาลโดยการนำของทักษิณและเพื่อไทย ต้องตัดสินใจเรื่องการเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ต่อไปกระนั้นพบว่ากระแสการเมืองเรื่องเปลี่ยนตัวนายกที่เคยแรงก่อนหน้านี้ พอถึงช่วง2สัปดาห์สุดท้ายก่อนวันที่ 14 สิงหาคมกลับค่อยๆเบาจนแทบไม่มีข่าว และการเตรียมตั้งรับการเมืองใดๆของพรรคเพื่อไทยและทักษิณหากเศรษฐาไม่รอด ปรากฏให้เห็นท่ามกลางกระแสข่าวเศรษฐาได้เป็นนายกยังแรงอยู่ เช่นช่วงต้นสัปดาห์กระแสข่าวมีมติ 7-2 เศรษฐายังได้ไปต่อ ไม่ต้องเก็บของออกจากตึกไทยคู่ฟ้า เริ่มลือกันมากขึ้น เช่น ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นักวิชาการจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ นักวิชาการหัวแถวของฝั่งอนุรักษ์นิยม ที่เคยออกมาพูดเรื่องดีลฮ่องกงถุงขนมภาค 2 ก็โพสต์ข้อความผ่าน Facebook เมื่อวันที่ 12 สิงหาคมว่า 4-5 ต่อมา 5-4 ต่อมา 6-3 ต่อมา 7-2 ถุงขนมฮ่องกงคงชนะอีกแล้ว ได้ยินมาเช่นนี้รอฟังครับ ที่ก็ดูจะสอดรับกับการวิเคราะห์ของคนในฝั่งเพื่อไทยว่า คดีนี้เศรษฐาน่าจะรอด โดยอิงจากหลักวิเคราะห์ที่ว่าหากดูจากมติของ 9 ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 ที่ลงมติรับคำร้องคดีเศรษฐาไว้วินิจฉัย ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 มติ มติแรกให้รับคำร้องวินิจฉัยคือ 6-3 โดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างน้อยที่เห็นว่าไม่ควรรับ ประกอบไปด้วยนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญ นายอุดมรัตน์อมฤตอดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญปี 2560 นายสุเมธรอยกุลเจริญ จากนั้นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก 5-4 ไม่สั่งนายเศรษฐาหยุดปฏิบัติหน้าที่นายก โดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างน้อยเห็นว่านายกควรหยุดปฏิบัติหน้าที่ประกอบไปด้วย ปัญญาอุชชาชน อุดมสิทธิวิรัชธรรม วิรุธแสงเทียนและจิรานิติหาวนนท์ซึ่งใน2มติดังกล่าวจะพบว่านครินทร์ประธานศาลรัฐธรรมนูญ อุดมอดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญปี 2560 และสุเมธรอยกุลเจริญ ลงมติไปในทางที่เป็นคุณกับเศรษฐา คือลงมติไม่รับคำร้องไม่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ คนในเพื่อไทยจึงวิเคราะห์กันไปว่าเศรษฐามีตุนแล้ว3เสียง ดังนั้นขอเพียงแค่หากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอีก2เสียง มาลงมติในฝั่งที่เป็นคุณกับเศรษฐาตัวนายกก็รอดแล้ว ได้เป็นนายกต่อไปที่คนเพื่อไทยเชื่อว่ามีโอกาสสูง เพราะประเด็นข้อต่อสู้ของเศรษฐาที่ปรากฏในคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาคำแถลงปิดคดีแบบลายลักษณ์อักษรที่เศรษฐายื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญโดยได้วิษณุเครืองามมือกฎหมายมหาชนชั้นอ๋องที่ปรึกษาของนายกด้านกฎหมายมาช่วยกำหนดประเด็น ตรวจทานให้ทุกบรรทัดก่อนส่งศาลรัฐธรรมนูญน่าจะหักล้างข้อกล่าวหาของกลุ่ม 40 อดีตสวได้แม้อาจไม่ทุกประเด็นแต่ก็น่าจะโน้มน้าวให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคดีมาในทางที่เป็นคุณกับเศรษฐาจนรอดได้กระนั้นสุดท้ายความเชื่อมั่นของฝั่งเพื่อไทยและคนในตึกไทยคู่ฟ้าที่เชื่อว่าเศรษฐารอดได้เป็นนายกต่อไปจะจริงหรือไม่รอฟังกันพุธที่ 14 สิงหาคมนี้บ่าย 3 โมง